เฮ้ย เป็นเซตอะไรเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Gladiator เอ้ย
อุ้ย
กาเดียเตอร์เฮ้ยไม่แย่
ได้อยู่
ได้อยู่นะไม่แย่
นะ ไม่
ได้
ไม่ได้
แย่
อยู่
ไม่แย่
ไม่แย่ได้เล่นแล้ว
เฮ้ย
คริมสันชิเมนาวะคริมสันชิเมนาวะคริมสันชิเมนาวะโอ้โหไม่ใช่แล้วล่ะเฮ้ยไอ้แบบหยุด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 โอ้โห
เซตหินเหรอเซตหินจริงด้วยเซตหินจริงด้วย
ให้
เซตหินอีกแล้วอ่ะ
เอาไปเลยหิน
EP ก่อนๆรู้สึกว่าจะเป็นได้ อุ้ย 20,000
อุ้ย 30,000
อุ้ยแรงนะแรงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 40,000
เฮ้ย 41,000 บัตเตอร์เนี่ย
เฮ้ยได้อยู่นะพี่ก็ชาร์จได้เอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเคลียร์ลูกกระจอกก่อนน้องอยู่ไหนแล้วเรา หากใครสนใจอยากจะเติมเกมวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ Erosterz รับเติมเกมออนไลน์ราคาถูกปลอดภัย 100% ทั้งเกม Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมายหากสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมนะครับราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วรับประกัน No Refund 100% ต้องที่ Erosterz เท่านั้นอย่าลืมไปเติมเกมกันเยอะๆนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับเล่นตัวละครตามตัวอักษรตัว H หาทำมากหลังจากที่เราทำซีรีส์คอนเทนต์นี้ไปอย่างหลายตัวอักษรมากนะครับและวันนี้ฮะเราดำเนินการมาถึงตัวละครที่มีตัวอักษรตัว H กันแล้วนะครับผมซึ่งได้แก่ Hu Tao และเฮโซนะวันที่ถ่ายคลิปคือมีแค่2ตัวละครนี้นั่นเองนะครับผมแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับน้องซันจากช่อง SUNTAIYOUTRB สวัสดีน้องซันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้น้องซันรับบทบาทเป็นตัวละคร
Hu Tao ครับคู่กับพี่โต้งเลย
นะฮะและมากันที่น้องๆถั่วแปบ Family ทั้งสองคนนะครับคนแรกสวัสดีน้องมอส OverMos Channel ด้วย
ครับสวัสดีครับ
รับบทบาทเป็น
เฮโซครับผม
และอยู่กับน้องคิมจากช่อง KUNDON สวัสดีน้องคิมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
รับบทบาทเป็น
เทโซเหมือนกันครับกับคุณมอสครับ
ส่วนผมเป็น Hu Tao นั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเล่นตัวละครตามตัวอักษรตัว H อย่างที่กำหนดไว้เลยนะฮะซึ่งก่อนที่จะเล่นเนี่ยเราก็ต้องสุ่ม artifact กันก่อนนะครับจะให้เล่นเปล่าๆมันก็ไม่ใช่สไตล์ช่อง TONGKUNG อยู่แล้วนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสุ่ม artifact กันเลยดีกว่าครับไปกันเลยมาครับทุกคนแล้วตอนนี้ครับเราอยู่หน้าสุ่ม artifact เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องอธิบายกติกาให้กับหลายๆคนที่ยังไม่เคยดูก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยสุ่ม artifact นะครับซึ่งจะสุ่มได้แค่2เซตเท่านั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะใส่4เซต1หรือ4เซต2แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็น2เซต1กับ2เซต2แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม แต่ถ้าหากไม่มี artifact ล่ะเฮ้ยผมไม่มีเซตที่สุ่มได้ไปฟาร์มครับแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะประเดิมคนแรกเลยนะฮะก็คือน้องซันก่อนซันพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่ขอคิมสันนะ
ซันเล่นตัวละครอะไรนะ Hu Tao ใช่ปะ
Hu Tao ใช่พี่
อยากได้เซตอะไร2เซตถ้าเลือกได้
คิมสันกับชิเมะครับสองเซต
สุดยอด
อุ๊ยแล้วเป็นเซตที่
ถ้าอยากได้
Hu Tao ใช้อยู่แล้วอะซันเชื่อปะขออะไรอะมันจะไม่ได้อย่างที่หวังไว้
แน่นอน <laughs> ตั้งแต่คลิปนู้นแล้วตั้งแต่ที่ live stream สดกัน
มาเซตแรกนะครับที่ซันจะได้นั่นก็คือ เฮ้ย เป็นเซตอะไรเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Gladiator เฮ้ย
อุ้ย
ได้อยู่
Gladiator เฮ้ยไม่แย่นะ
ได้อยู่นะไม่แย่
ไม่แย่
ได้ไม่แย่
ไม่แย่ได้เล่นแล้ว
เฮ้ย
เซตแรกเป็น Gladiator นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เซตที่2กันเลยดีกว่านะครับว่าซันจะได้เป็นเซตอะไรนะครับ มา3 4และอีกเซตที่ซันจะได้นั่นก็คือเซตอะไรเอ่ย โอ้ เวนเดอร์เซน
อุ้ย
ตายแล้ว Hu Tao โบนัสลมนะ <laughs>
แลกกันได้ไหมเนี่ยแลกกันได้ไหม
<chuckles>
ตายแล้วแล้วถูกกินไปแล้วไงเซตนี้นะฮะโอเคครับ
เวนเนอร์
ซันได้เซตทางด้านของนี่เลย Gladiator กับ Wanderescence นั่นเองนะครับผมคนถัดไปมอสเป็นเฮโซใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้าเลือกได้นะตอนนี้อยากได้เซตอะไร2เซต
เซตที่อยากได้มันออกไปแล้วนะเซตลม
<laughs> ก็ต้องมี
<chuckles>
choice สำรองไว้ไงเซตอะไรเซตอะไร
เป็น Gladiator เอ้ยเอาไปแล้วด้วย
เอ้ย Gladiator ก็ไปแล้วเหมือนกัน
เป็น Emblem ก็ได้ครับ Emblem ก็ได้
อีกเซตหนึ่งอะ
กับชิเมนาวะ
เอเบลชิเมะโอเคไป let's go เซตแรกที่มอสจะได้นั่นก็คือ หุ้ยอ่ะเลย
เฮ้ยเฮโซกายภาพเหรอ
ไปโรเวลเฟล
<chuckles>
จริงปะเนี่ย
ตายแล้วเซตแรกเพลเฟมนะครับผมโอเค
โอ้ตายแล้ว
ไปกันต่อเซตที่2เลยนะครับที่มอสจะได้นั่นก็คือมาฮะเซตที่2
ความหวังสุดท้ายแล้วแหละ
เซตที่2ที่มอสจะได้ก็คือเซตอะไรโ
โอ้ไม่ต่างจากเดิมเลยโอ้
อ้ ไม่ได้
อ่า
เฮโซสายฮิลได้ไหม
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ไม่เด้งนะ
นะครับผมสรุปของมอสนะเป็นทางด้านของเซตเพลเฟมก็คือกายภาพและเซตไมเดนที่เป็นเซตโบนัสรักษานั่นเองเอาละคนถัดไปคิมอยากได้เซตอะไรเอ่ย
ครับ ตามเวรตามกรรมครับพี่ <chuckles> ใช่ครับ
ตามเวตามกัน เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคิมจะได้เซตอะไรเซตที่1ที่คิมจะได้นั่นก็คือคิมเล่นเป็นเฮโซเนาะโอเคมาลุ้นกัน
ใช่
<laughs>
ก็ให้มันได้อย่างงี้สิ <chuckles>
โอ้โหเซตไฟฟ้า
เฮโซสายฟ้า <chuckles>
อื
โอเค
ม
เฮโซไฟฟ้า
ยัง
อืม
อร่อยจริงๆ
มีอีกหนึ่ง ยังมีอีกความหวังยัง
อืม
มาดูกันดีกว่าว่าเซตที่2ที่คิมจะได้นั่นก็คือ
ลมก็ได้
โอ้โหตายละ เฮ้ย ไอ้กิวเดดดีม
เอ้ยได้อยู่นะ
<chuckles> กิวเดดดรีม
ตำนานธาตุ
ฉับนันท่า
ชำนาญด้าน
พอได้อยู่นะ ก็ดีกว่าเมื่อกี้
อืม
<laughs> คิมนะครับ
ผมได้นะเพลงเมื่อกี้
คิมได้ทางด้านของเซต Thundering Fury ก็คือเซตไฟฟ้าแล้วก็ Gilded Dream เป็นเซตชำนาญท่านั่นเองนะครับ
อืม อ๋อ
มาถึงพี่แล้วที่เป็น Hu Tao และคือทุกคน Hu Tao เป็น my main ของพี่ด้วยนะฮะเราจะต้องให้เซตกับ my main ที่ถูกต้องมากที่สุดแล้วตอนนี้คือคิมสันยังไม่ออกชิเมนาวะออกยัง ปะ
ยัง
เฮ้ย
ยังครับ
ยังไม่ออก
เอาวะ ความหวังนะ
แข็ง เหนียว
อะไรนะอะไรน้ำแข็งนะใครพูดอะไรเมื่อกี้
เซตหินเซตน้ำเซตน้ำแข็งก็ยังไม่ออกนะ
อ๋อ
ไม่มีอะไร <chuckles>
<chuckles>
<laughs> อ่ะมาฮะแล้วเซตที่ผมจะได้นั่นก็คืออะไรเอ่ยเซตที่หนึ่งคริมสันชิเมนาวะคริมสันชิเมนาวะคริมสันชิเมนาวะโอ้โหไม่ใช่แล้วล่ะเฮ้ยไอ้แบบหยุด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 
เซตหินเหรอเซตหินจริงด้วยเซตหินจริง
โอ้โห
ให้
ด้วย <chuckles>
เซตหินอีกแล้วอ่ะ
เอาไปเลยหิน
EP ก่อนๆรู้สึกว่าจะเป็นได้อันเนี้ยเซตหินอีกแล้วเหมือนกัน <laughs> โอเคไม่เป็นไรความหวังสุดท้ายคริมสันชิเมะก็ได้ emblem ก็ได้นะ
Wanderer ก็ได้ ไป
เอ้ยเดี๋ยวดูสิ โอ้โหตายแล้วจบแล้วโต้งเอ้ย Heart of Depth
เซตน้ำจริงด้วย
ไม่ได้ช่วย
<chuckles>
น้ำก็หินจริงด้วย
อะไรเลย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ
น้ำ
พี่นะครับได้เป็นทางด้านของเซตหินนะฮะแล้วก็เซตน้ำนั่นเองครับโอ้โห Hu Tao เป็นธาตุไฟไงเนี่ยขึ้นเป็นลาวาวอลก็ได้นะโอ้ จบแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัด
อ๋อ
artifact แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ มากันครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจัด flag เป็นยังไงแล้ว stat เป็นแบบไหนบ้างนะครับผมเริ่มกันที่คนแรกเลยก็คือผมเองนะครับผม Hu Tao นะฮะ นะครับเลเวล90นะครับเลือด 34,000นะฮะ Attack 1,500นะฮะชำนาญธาตุ35แล้วก็ stat ก็คืออัตราคี 74.6 ความแรงคี 224.5 นั่นเองนะครับผมอาวุธเป็นทางด้านของ Staff of Homa นั่นเอง artifact ครับเป็น 4 H of Depth นะฮะก็คือสีน้ำนั่นเองนะครับผม เหนื่อยใจนะฮะกลุ่มดาวเป็น C2 แล้วพรสวรรค์อยู่ที่ 10 10 10ก็ต้องแน่นอนครับตัวอวยของผมเนาะ EP นี้ผมก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะฮะ โอเค และมากันที่คนถัดไปครับนี่เลยเป็น Hu Tao จาก ID น้องซันนั่นเองครับเลเวล90เฮ้ยเลือด 34,000 Attack 1,900นะฮะชำนาญธาตุ56นะครับไหนขอดู stat รวมหน่อยครับ
จัดไปครับผม
โอ้อัตราคี44เดี๋ยวนะสายศรัทธาเหรอฮะ <laughs> สายศรัทธาเหรอความแรงคี253.3นะครับโอ้โหสุดยอดเลยอาวุธเป็นอะไรเอ่ยอาวุธ
<chuckles> โฮม่า
เหมือนกันเลย artifact เป็นเซตอะไร artifact
ตี Gladiator ครับผม
สี Gladiator นะครับกลุ่มดาวเป็นอะไรครับกลุ่มดาว
ตี 1
41 พรสวรรค์อยู่ที่ 10 19 อุ้ยใกล้เคียงพี่หมดเกือบหมดเลยนะเนี่ยโอเ
10 10 9 แบก
อื้อฮือ
ค
ได้ครับผมตานี้
เราได้คนแบกแล้วล่ะ
<laughs> มากันที่ ID คนถัดมาครับและนี่ก็คือเฮโซจาก ID น้องมอนนั่นเองครับเลเวล90โอ้ Attack 2003นะฮะ Attack ชำนาญธาตุเป็น0ด้วยไหนขอดู stat หน่อยฮะอัตราคีเท่าไหร่เอ่ย
นี่เลย60
62.2 ความแรงคี174.4โอ้โหฟื้นฟู142นะฮะจุกๆไปเลยไหนอาวุธเป็นอะไรครับอาวุธเป็นอะไรเอ่ย
เป็น Lost Player ครับ
Lost Player ซะด้วย artifact เป็นเซตอะไรครับ artifact
<laughs>
<laughs> หัวเราะแบบสิ้นหวังอะ
แบบนะ ไม่ได้อะไรเลย <chuckles>
สองเพลเฟมสองไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยจริง
เฮ้ยเอาจริงมอสจับมือกันพี่ก็ไม่ต่างกับเรา
พอๆกันเลยอ่ะ <chuckles>
กลุ่มดาวเป็น C อะไรเอ่ยกลุ่มดาวเป็น C
C6 ครับ
โอ้ C6 ด้วยพรสวรรค์อยู่ที่ 92 12 นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะฮะ โอเค แล้วมากันที่ ID ของคนสุดท้ายครับ ก็คือ ID ของคิมนั่นเองครับเฮโซบายคิมนะครับผม
ครับผม
เลเวล 79/80
ใช่
Attack 2014 นะครับ โอ้โหชำนาญธาตุ290 เลยนะฮะ รู้เลยว่าใส่เซตอะไร
<chuckles>
ขอดู stat หน่อย
ตามยถากรรม
ดู stat หน่อย
ครับผมครับผม
โอ้โห อัตราคริ 46.6 นะ ความแรงคริ 99% นะครับผม เขาเป็นสายศรัทธาแหละ
ใช่
เข้าใจ
มันต้อ
<chuckles>
เป็น
งติดแน่ๆใช่
เอาอาวุธเป็นอะไรเอ่ย อาวุธก่อนฮะ อาวุธก่อน
อาวุธก็เป็น
โอ้
นี่แหละครับ
Eye of Perception ด้วย เลเวล 80 ขัด 5 นั่นเอง artifact เป็นเซตอะไรเอ่ย
ก็
2 Thundering Fury แล้วก็ 2 Gilded Dream นั่นเองนะครับ
Gilded Dream 2 ใช่ ครับ
อ่ะ กลุ่มดาวไปสิ
2ครับผม
42พรสวรรค์อยู่ที่
พรสวรรค์ก็อยู่ที่เนี่ยครับ
186 โอเค
ใช่
ไม่ใช่อะไรคิม พี่เข้าใจเจตนาน้องคือว่าคิมรู้สึกว่าคอนเทนต์พี่มันง่ายเกินไปคิมเลยต้องต่อรองให้
<chuckles> ใช่
<laughs>
เอาให้มันแบบดูแบบสูสีหน่อย
เออ
นี่พี่แบบแก้ให้เต็มที่แล้วนะ
<chuckles>
โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปในเกมกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือลานบอสที่เราจะมาสู้กันในวันนี้นะครับ กับบอสที่มีอักษรตัว H อยู่ในชื่อ นั่นก็คือ Hydro Hypostasis หรือว่าลูกบาศก์น้ำนั่นเองเหมือนจะง่ายนะ แต่ artifact ที่พวกเราสุ่มได้นั้น มันรู้สึกว่าอาจจะทำให้เกมเนี้ยยากขึ้นก็ได้ อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วป่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Let's go
Yeah.
มา เอาแล้วโอ้ยเพลเฟมเฮโซกายภาพนะ ขอเป็นเลขสีขาวหน่อยดิเฮโซ
<chuckles>
อุ้ย 20,000
อุ๊ย 37,000
อุ้ยแรงนะแรงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 41,000
เอาไปเลยบัตเตอร์เนี่ย
โอ้ย 40,000 เฮ้ยได้อยู่นะ พี่ก็ชาร์จได้เอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเคลียร์ลูกกระจอกก่อนน้อง อยู่ไหน แล้วเราโอเค โอเค เฮ้ยมันเอ้ยนั่นไง
เฮ้ยเจ๋ง
มานอนแล้วมานอนแล้ว
นั่นไง
นี่ผม 42,000
เอ้ยเอา
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่อง เอาเรื่องอ่ะ
เออ
เฮ้ยชิวๆเลยครับใส่เซต
นี่มันจะตายแล้วนะแป๊บเดียวเอง
ใส่เซตอะไรก็ได้แล้วฮะขนาดเนี้ยหมามันทำอะไร มันจะทำอะไร มันจะทำอะไร โอ้ยท่านี้แรงนะ
โอ
ถอยออกมาก่อน้ดีกว่าไหม พี่ไปละ พี่ออกมาก่อนละ โอเค ทุกคน พี่ไม่ไหวแล้ว พี่อัดตีเลยแล้วกัน
อุ๊ย 50,000
เอาไม่ขี้ไง
เออ เรียบร้อย
แล้วพี่ไม่ขี้ไง
เอาละคนละจุด
ยังไง คือเอ้ย
คนละมุมเลยคนละมุมเลย
ตัวไหนอะตัวไหนตัวนี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ มา
อ้าว แล้วพี่ใช้ skill ธาตุไปแล้วด้วย แย่ละ เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ให้เฮโซ
มาแล้วมาแล้วเออ
จบง่ายๆ easy
อืม
เฮ้ย เกินปุยมุ้ยอะ
easy
ง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อุ้ย
ใช่
ก็ง่ายๆครับไม่พูดเยอะ <chuckles>
เฮ้ย
ไม่พูดเยอะ
อะไรกันครับเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน เฮ้ย ผมรู้สึกว่าจากที่เราถ่ายคอนเทนต์ซีรีส์นี้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่ง่ายที่สุดเลยตั้งแต่ที่เราถ่ายมา มันเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆนะครับ ถึงแม้ว่า artifact จะแกล้งพวกเราขนาดไหนนะ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้พวกเราเนี่ย แพ้ได้เลย สู้เร็วมากแบบไม่คิดเลยว่าจะเร็วได้ขนาดนี้นะครับผมแล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครั้งต่อไปเล่นตัวละครตามตัวอักษรตัว I เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อฮะว่าจะเป็นตัวละครอะไรกันบ้างนะครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับแล้ววันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายจ้า
ครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้